สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางเศรษฐกิจการเงินนะครับการเมืองสังคมของสหรัฐนะครับและของโลกใบนี้นะ หนทางสุดท้ายนะครับของการลดหนี้สินสหรัฐเนี่ยคือ Hyperinflation นะครับหรือเงินเฟ้อมโหฬารหรือไม่นะ นักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับมองว่าหนี้สินสาธารณะก้อนโตของสหรัฐนะครับจะหาทางออกได้อย่างไร เพราะมันมีแต่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการขาดดุลการค้าและการขาดดุลงบประมาณนะครับของสหรัฐ ทำให้ต้องออกพันธบัตรรัฐบาล นะครับแล้วก็สร้างหนี้สินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับในทุกๆปี จากระดับหนี้สินนะครับราว 22 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในปี 2018 จนมาถึงระดับนะครับ 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2025 ระยะเวลานะครับแค่ 7 ปีนะครับ หนี้สินสาธารณะของสหรัฐเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับมาถึง 14 นะครับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคิดเป็นการเพิ่มขึ้นนะครับของหนี้สินสาธารณะสหรัฐเนี่ย 63.4% นะครับภายในระยะเวลาแค่ 7 ปีเองนะครับ และดูทรงแล้วนะครับจะใกล้ระเบิดออกหรือไม่ นั่นจึงเป็นที่มานะครับของภาษีโต้ตอบนะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่เรียกว่า reciprocal tariff ที่ออกมาเอาคืนนะครับจาก นะ บรรดาคู่ค้าทั่วโลกนะคือเป็นการเอาคืนจากทางสหรัฐ เพราะมองว่ามันไม่เป็นธรรมกับสหรัฐเอารัดเอาเปรียบสหรัฐนะครับ เพื่อจะลดการขาดดุลการค้านะของสหรัฐแล้วก็การขาดดุลงบประมาณของสหรัฐนี่แหละครับ และก็จะสามารถนะคืนหนี้สินนะสาธารณะก้อนโตมโหฬาร36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี้ได้ เพราะหากปล่อยทิ้งไว้ต่อไปนะครับมันจะส่งผลนะทางด้านความน่าเชื่อถือ ต่อสถานภาพของสหรัฐ และต่อค่าสกุลเงินดอลลาร์ของสหรัฐนะครับในฐานะเงินสกุลสำรองของโลก ทำให้ทรัมป์นะครับต้องเลือกเอา ว่าจะปล่อยไปเรื่อยๆเช่นนี้นะครับหรือว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วสุดท้ายนะครับทรัมป์ก็เลือกนะอย่างหลังก็คือว่าการเปิดสงครามการค้านะครับการขึ้นภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้า นะสู่สหรัฐเนี่ยไปทั่วโลกอะนะเพื่อ เพิ่มรายได้ นะให้มาชดเชยนะการขาดดุลต่างๆ และเพื่อทวงความยิ่งใหญ่และความยุติธรรมนะครับให้กับสหรัฐอีกครั้งนั่นเอง แต่ก็มีนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับในสายตรงกันข้ามก็มองว่าหนทางสุดท้ายในที่สุดนะครับของการลดหนี้สินของสหรัฐเนี่ยก็คือการเกิด Hyperinflation นะครับ หรือว่าการเกิดเงินเฟ้อมโหฬารในสกุลเงินดอลลาร์เหมือนประเทศต่างๆในโลกนะครับที่มีหนี้สินมหาศาลนั่นเองนะครับต้องติดตามต่อไปว่า มันจะเป็นในแนวทางไหนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ